มีสตอรี่ความรู้สึกด้วยนะครับผมเก็บความรู้สึก ดีๆไว้
ห้ามสูบยา
นี่ครับ กับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะฮะ
เขาหน้าวัน เขา
จำจริง
กำลังงาม
ข้างหน้าก็จะเป็นบรรยากาศ
เข้าไป นี่หอยหัว
เนี่ยถ้ำเขางูนะฮะ
นี่เขางูเขางู
นะครับ
ไปนี่1 กิโลเมตรเอาไปนี่เอาไป
บรรยากาศน่าลงเล่นนะน้ำนะ
เฮ้ยว่าน้ำมันซื่อๆนี่อยู่นี่ไง
บรรยากาศดีจริงนะ
กาแฟก็อร่อยนะใช้ได้เลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่เขา มันจะไม่กินหอยจะไม่กินหอยอยู่นี่
ไอ้ หอยไงบ่
หอยเชอรี่นะ
ลงแล้วนี่ ลงจอดเหมือน F15 นะครับผม
นี่แหละตัวจัดการหอยอย่างนี้เลย
นักกินหอยในตำนานนะฮะ
เนี่ยน่ากินหอยเหมือนพี่ชัยชอบกินหอย
เนี่ยนักกินอันนี้กินหอยใหญ่
ใช่ผมชอบกินหอยใหญ่ หอยขน
อันนั้นกินหอยเล็กอันนี้หอยใหญ่
ชอบกินหอยแครงหอยแมงภู่
หอยข่าง
หอยคราง
หรือแล้วก็คนชื่อหอย
แล้วก็หอยขนด้วย
<laughs> คนชื่อหอยก็ชอบกินนะครับ
หอยขนผมจะกินอย่างนี้ครับ อย่างนี้
<laughs>
เห็นไหมพี่ชัยคุณทำงี้เปล่าคุณแกงอย่างนี้ แล้วก็
นี่ <laughs> บรรยากาศดีจริงครับ
ทีมงานหอยขน นะ
บรรยากาศก็
มาราชบุรี
ดีคนละอย่างนะฮะ
มาเขาหิ้งูมากินสเต็กเลยร้านนี้แนะนำเลยร้านอะไรวะ
โคตรเจ๋ง
สเต็กโคตรเจ๋งสเต็ก
ชิลจริงครับชิลชิล โชเฟอร์ก็ นั่งเขี่ยโทรศัพท์นะครับผม แชทหาแต่ผู้สาวนะครับผมวันๆผู้สาวไม่มาด้วยครับก็เลยเหงา นะฮะ
นี่แต่กระเทยอย่า
ตอนนี้เราก็อยู่ใน
สวย ใช่ธรรมชาติเนาะใช่เนาะ
ร้านคาเฟ่ครับโคตรเจ๋งนะฮะ
คาเฟ่สวยมากเลยดี
ติดกับไอ้วัดเขางูนะฮะอุทยานเขางู
บรรยากาศดี ก็อากาศดี
บรรยากาศก็อยู่กับ
ไม่ร้อน
ท้องทุ่งนานะฮะ
ไม่ร้อนเลย
นี่
ไม่ร้อนไม่จานเนาะ
นะครับนี่
ไม่ร้อนเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
ขอบที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด
นู่นอยู่นู่นแล้วได้ที่หมอ จานเราสู้
เสาสัญญาณ สู้บอ
นี่ยิงแดงเลยจาน
เออแมนแมนแมนสู้เสา
ซึ่งมันต่างคนนี้มาสองจานเลย
เอ้า
ตาบอดโอ้โห บรรยากาศดี พาสาวๆมานั่งชมวิว ไม่ใช่
แมน
ถ้ามีใครมีเมียก็พาเมียมา
แมน โอ๊ยปวดท้องวะต้องนั่งก่อนครับจะเข้า
กินไปขี่ขี่กินโอ้ย
เข้าน้ำก่อน บรรยากาศก็ได้นะฮะ กาแฟก็ฟินนะครับ วิวก็สวย พร้อมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา วิวสุด unseen นะครับผมของอีกที่ของจังหวัดราชบุรีนะฮะ ซึ่ง ที่ใครๆก็คาดไม่ถึงว่า เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยหรือวะ มีครับผม ติดกับเนี่ยวัด หรือว่าถ้ำเขางูเลย ติดกันเลยนะครับผมเลยมาแค่ประมาณสัก200 เมตรนะฮะเลยจากซอยที่จะเข้า เขางูนะ เลยมานิดหนึ่งก็จะเจอช่วงยูเทิร์นพอดีครับ จะเห็นเลยร้านนะโคตรเจ๋งนะครับ บรรยากาศอยู่ในเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย ท้องไร่ท้องนานะฮะนี่ เจ๋งจริงนะฮะ อ่ะ EP นี้เราจะเตรียมตัวเดินทางไปยัง ถ้ำนี่นะเขางูแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าข้างในจะมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้างนะ ตอนนี้ก็นั่งกินกาแฟได้สักชั่วโมงกว่าๆแล้วนะฮะ ก็น่าจะถึง วาระหรือว่าถึงแก่กาลเวลานะฮะที่จะต้องเดินทางเข้าไป นะเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ เพราะว่ายังมีสถานที่ที่เที่ยวอีก หลายที่นะฮะที่ต้องเดินทางไปนะฮะ บรรยากาศก็นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะ อ่ะไปเดี๋ยวไป วันนี้เรามาก็เนี่ย4 คนนะฮะ4 คน5 คนนะฮะโชเฟอร์1 คน วันนี้มา5 คน ก็กำลังอยู่ในช่วง ระริระริกนะฮะในช่วงการเซลฟี่นะฮะของบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอยู่ในขณะนี้ อ่ะสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับผมตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่จะเข้าไปในเขางูกันดีกว่านะครับ ไป